ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาที่สามย่านนี่ครับ เพราะว่าจะมาหาร้านร้านหนึ่งครับ ชื่อว่าร้านข้าวหมกไก่สามย่านครับ ก็บอกว่าข้าวหมกไก่ของที่นี่เนี่ยอร่อยขั้นเทพจริงๆครับ โอ้โห หอมจริงเลยครับ โอ้โหคุณแม่ขาวครับสวัสดีครับเห็นเขาบอกว่ามาสามย่านนี้ต้องมากินข้าวหมกไก่จริงหรือเปล่า
ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อแน่นอนเลยค่ะ
อยากให้บอกเคล็ดลับสักนิดได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ค่ะขั้นแรกนะคะต้องมีไก่ก่อนนะคะมีขิงซอยนะคะ
พริกสด
ค่ะกระเทียมค่ะ
แล้วมีกระเทียมโอ้โหหัวใหญ่ๆเลย
แล้วก็มีผงหมักนะคะและที่ขาดไม่ได้นะคะนมข้นจืดอันนี้นี่สุดยอดของความอร่อยนะคะค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลย
เคล็ดลับเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้กับหมักไก่ไว้เลยค่ะทำให้ไก่นุ่มหอมน่ารับประทานค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อใช้นมข้นจืดนี่หมักแล้วก็ไก่จะนุ่มหลังจากนั้น
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ เราก็คลุกให้มันเข้ากันแล้วก็หมักค้างคืนไว้ประมาณหนึ่งคืน
ครับ อ๋อแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ไปนึ่งโอ
ค่ะ ค่ะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
้ โหน่ากินมากเลยครับคุณแม่
ค่ะ เป็นไงคะ
อร่อยครับ เนื้อนุ่มแล้วก็หอมกลิ่นนมข้นจืดถ้าอร่อยขั้นเทพแบบนี้แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรแล้วก็ gift set จาก carnation ให้กับคุณแม่เลยครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคนไหนที่มีร้านอาหารที่อร่อยอร่อยขั้นเทพแบบนี้นะครับกระซิบต่อความอร่อยมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเรายังมีบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทมอบให้นะครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation